สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดี by บีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนดีเช่นเคยนะคะ เป็นสูตรเร่งผมยาวนะคะเพื่อนทำให้ผมของเราดกดำเงางาม แล้วก็ลดการขาดร่วง ขจัดรังแคนะคะ ตอบโจทย์ทุกสภาพปัญหาเส้นผมเหมือนกันนะคะเพื่อนสูตรนี้ทำง่ายแล้วก็เห็นผลจริงนะคะเพื่อนหลังจากที่เราทำแล้วเราก็จะได้มีสุขภาพผมที่ดกดำเงางามแบบนี้เลยนะคะเนาะเทียบเท่ากับเราไปทำที่สปาจ่ายแพงๆมาเลยค่ะเพื่อนๆด้วยส่วนผสมและงบไม่กี่บาทเราก็สามารถทำเองได้นะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกในสูตรนี้นะคะ ให้เราเตรียมภาชนะหม้อมานะคะ เพื่อนสูตรนี้จะมีการต้มนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นเมล็ดแฟกหรือว่า flaxseed ของเรานะคะ เขาก็จะมีโอเมก้า 3 นะคะ ช่วยลดการอักเสบของหนังศีรษะนะคะทำให้หนังศีรษะไม่แห้งไม่ลอกไม่เป็นขุยนะคะ เพื่อนแล้วก็ยังเติมเต็มความชุ่มชื้นให้แก่หนังศีรษะให้แก่รากผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้ผมของเราเรียบตรงไม่ชี้ฟูนะคะ ปริมาณนี้ก็เพิ่มขึ้น ตามใจผมของเราเลยนะคะ เพื่อน2ช้อนนี้ก็เยอะพอแล้วนะคะ เนาะต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นน้ำเปล่าแล้วก็นำขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ หลังจากที่เราต้มได้มาสักพักแล้วนะคะเพื่อนต้มไม่นานนะคะ สักประมาณ 3-5 นาทีเขาก็จะเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนต่อไปเราก็จะไปกรองเอาแต่น้ำของเขานะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ เพื่อนเจลว่านหางจระเข้นี้เขาก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับเส้นผมของเรานะคะทำให้ผมของเราเปล่งปลั่งเงางามอยู่เสมอนะคะ เมื่อทำให้ผมของเรานุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ยังปรับสภาพเส้นผมที่แห้งเสียหยาบกระด้างนั้นกลับมามีสุขภาพผมที่นุ่มลื่นไม่ชี้ฟูไม่พันกันนะคะ เพื่อนช่วยกระจัดรังแคช่วยกระจัดสิ่งสกปรกตกค้างได้เป็นอย่างดีนะคะ เนาะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็น น้ำมันละหุงนะคะ เพื่อนน้ำมันละหุงนี้เขาก็ยังจะช่วยซ่อมแซมผมที่เสียผมที่สึกหรอจากการยืดการดัดการทำสีได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นรูขุมขนทำให้ผมที่เกิดใหม่นั้นยาวเร็วด้วยนะคะ เพื่อนแล้วก็ยังกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่รากผมได้เป็นอย่างดีนะคะ เราก็จะเพิ่มไปตามปริมาณนะคะ เพื่อนจะทำเยอะผมยาวก็ใส่ไปตามปริมาณของเราเลยนะคะสูตรเราเป็นสูตร DIY ง่ายๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวนี้เขาก็ยังจะช่วยกระจัดสิ่งสกปรกตกค้างตามรูขุมขนตามหนังศีรษะของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ยังกักเก็บความชุ่มชื้น ให้แก่รากผมให้แก่เส้นผมได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเรานุ่มลื่นนะคะ เพื่อนไม่ชี้ฟูไม่พันกันนะคะ น้ำมันมะพร้าวนี้คือสุดยอดในการหมักผมแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า เนาะ ใส่ไปตามปริมาณเช่นกันนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็จะมาเพิ่มเป็นวิตามินอ e นะคะเพื่อนๆจ๋าวิตามินอ e นี้เขาก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยบำรุงผมให้แข็งแรงนะคะและอีกทั้งยังเพิ่มความเงางามนะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเราเรียบตรงนะคะ ไม่ชี้ฟูนะคะ เพื่อนๆจ๋า1 เม็ดพอดีนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขั้นตอนและวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะ เพื่อนให้เราไปล้างทำความสะอาดเส้นผมก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผมเปิดรูขุมขนนะคะ จะทำให้ทรีทเมนต์ของเรานี้ซึมซับเข้าไปในรากผมแล้วก็เส้นผมได้ดีนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราเช็ดผมหมาดๆนะคะ ค่อยมาชโลม น้ำ flaxseed หรือว่าน้ำเจลของเรานี้ลงไปให้ทั่วผมนะคะ ตั้งแต่โคนจดปลายให้ทั่วผมดีเลยนะคะ เพื่อนจ๋าหลังจากนั้นแล้วเราก็เก็บผมขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ คลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำหรือว่าถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างน้อย 30 นาทีนะคะ เพื่อนๆจ๋าพอครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างออกเหมือนเราสระผมปกติเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือว่าถ้าใครมีเวลาเยอะก็สามารถทำได้บ่อยเท่าที่เราต้องการเลยนะคะ เพื่อนสูตรนี้จะทำให้ผมของเรายาวเร็วนะคะ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่น ให้แก่เส้นผมของเราด้วยเจล flaxseed นะคะทำให้ผมของเราเงางามเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าบีหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย